สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Marut Talk วันนี้ผมจะพูดในเรื่องของพุทธศาสนานะครับ พุทธศาสนา สอนอะไรเรา บอกอะไรเรา และเป้าหมายแท้จริงของพุทธศาสนาคืออะไร ผมจะสรุปย่อสั้นๆ เพื่อได้เห็นภาพรวมของพุทธศาสนา ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรา ก่อนเข้าไปชมเนื้อหาคลิปภายใน ผมขอแจ้งก่อนว่าเนื้อหาภายในทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ พุทธศาสนาในยุคของเรานี้ก็คือยุคของพระโคดมนั่นเองนะครับ หรือพระพุทธเจ้าองค์ที่สี่ในพุทธทำนายของพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ เราอยู่ในยุคของพระโคดม สิ่งที่เราร่ำเรียนมานะครับ ก็คือเจ้าชายสิทธัตถะนะครับ ทรงเห็นการเกิดดับเวียนว่ายตายเกิด เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอนะครับ พระองค์ทรงตรัสถามว่าแม้กระทั่งพระองค์ก็ต้องเป็นไปตามกฎนี้ใช่ไหม ซึ่งก็มีคำตอบรับว่าพระองค์ก็ต้องตายเช่นเดียวกัน พระองค์ก็ต้องแก่ต้องตายเป็นเรื่องธรรมดา เป็นกฎของธรรมชาติหลีกหนีไม่ได้ เจ้าชายสิทธัตถะทรงพยายามแสวงหาหนทางการหยุดเวียนว่ายตายเกิดนี้ ก็เลยออกผนวดบำเพ็ญทุกกรกิริยา บำเพ็ญเพียรหลายๆด้าน จนเดินปัญญาและประสบความสำเร็จในการค้นหาทางหลุดพ้นนั่นเอง พุทธเจ้าทรงค้นพบวิธีทำให้หยุดการเวียนว่ายตายเกิดนี้ขึ้นมา จึงเตรียมเผยแพร่ออกให้เหล่าประชาชน เดินทางตามรอยที่พระองค์ค้นพบ ขอย้ำนะครับ พระพุทธเจ้าทรงค้นพบและชี้หนทางเดิน ให้ปฏิบัติตาม ถ้าผู้ไม่ปฏิบัติตาม ก็ไม่สามารถเข้าสู่ทางพ้นทุกข์นั้นได้ อันนี้คือสาระสำคัญเลยนะครับ ต้องปฏิบัติเท่านั้นนะครับ ถึงจะพ้นทุกข์นั้นได้ คราวนี้สิ่งที่พุทธเจ้าพูด หลักการจริงๆแล้วคืออะไรบ้าง ผมขอยกตัวอย่างแทนแล้วกันนะครับ เพื่อให้มองเห็นภาพง่าย อย่างเช่น ผมเดินเข้าไปส่องกระจก เราผมก็จะเห็นตัวของผมเองในกระจก หลักการที่ผมจำลองมาก็คือมองเห็นตัวเราด้วยความเป็นจริง เราก็จะเห็นตัวเราในกระจกนั่นนะครับ เราแบ่งตัวเราในกระจกออกเป็นสองหมวด หมวดหนึ่งคือหมวดของกาย และหมวดหนึ่งคือหมวดของจิต นะครับ ผมเอาหมวดของกายมาพิจารณาก่อน ในพุทธศาสนากล่าวไว้ว่า กายของเรานั้นประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่ สี่ธาตุนี้มีอะไรบ้าง มีดิน น้ำ ลม และไฟ เรามาวิเคราะห์ดูนะครับ ในร่างกายเราวิเคราะห์แบบนักวิทยาศาสตร์นะครับ ดิน มีอะไรบ้าง ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก หรือถ้าพูดง่ายๆคือถ้าเราตายไปนะครับ และทิ้งไปนานเลยนะครับ สุดท้ายจะเหลือกองซากกองหนึ่งที่เป็นดิน แสดงว่าร่างเราประกอบไปด้วยดินส่วนหนึ่งจริงๆ มาพิจารณาธาตุน้ำนะครับ น้ำมีอะไรบ้าง มีเลือด ใช่ไหมครับ มีน้ำหนอง มีน้ำลาย มีน้ำย่อย มีน้ำต่างๆเต็มไปหมดในร่างกาย แสดงว่าร่างกายเราประกอบไปด้วยธาตุน้ำด้วยอยู่จริง ต่อมาเป็นธาตุลม นะครับ เราใช้อากาศในการหายใจ หายใจเข้าหายใจออก เราใช้อากาศตลอดเวลา นะครับ ใช้ออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงร่างกาย ยังมีลมภายในตัว เช่นลมแก๊สในกระเพาะ ลมในร่างกายต่างๆ แสดงว่าเรามีลมอยู่ในร่างกายจริง ต่อมาคือธาตุไฟ ธาตุไฟเนี่ย วิเคราะห์กันได้หลายตำรามากนะครับ แต่ในส่วนตัวของผม ไฟคือพลังงาน ในการขับเคลื่อนร่างกายเป็นพลังงาน เป็นธาตุของไฟ ไม่ว่าเราจะเดิน เราจะวิ่ง เราจะทำกิจกรรมต่างๆ เราต้องใช้พลังงาน หรือในทางวิทยาศาสตร์บอกว่าเซลล์สมองของเรานะครับ เป็นเซลล์ประสาทที่ ต้องใช้กระแสไฟฟ้าในการถ่ายเทเส้นประสาทรับรู้ความรู้สึกต่างๆ เห็นไหมครับ ร่างกายของเราประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่ ดิน น้ำ ลม และไฟ ต่อมาผมจะพิจารณาย้อนกลับนะครับ และถ้าเรา ตายล่ะ เริ่มจากยังไง เริ่มจากลำดับยังไง ก็มีบางตำรากล่าวไว้ว่า เมื่อลมหาย ไฟก็จะดับ ลมในนี้คือลมหายใจนะครับ เมื่อเราไม่มีลมหายใจแล้ว พลังงานของร่างกายเราก็จะหายไป คงเหลือแค่ดินกับน้ำก็คือร่างกายของเรานั่นเองกองอยู่ เมื่อไม่มีลมหายใจและธาตุไฟแล้ว นานวันเข้า ร่างกายนี้ก็จะอืดบวม แตก น้ำก็ระเหยขึ้นกลายเป็นในอากาศ คงเหลือแค่ดินก้อนหนึ่ง ที่ยังคงอยู่ ดังคำกล่าวว่าเมื่อลมหายไฟก็ดับเหลือแค่ดินกับน้ำ เห็นไหมครับว่าร่างกายของเรานี่มันไม่เที่ยงมันมีอายุของมัน ไม่สามารถจีรังยั่งยืนได้ไม่สามารถอยู่ชั่วนิรันดร์ได้มีการเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา นี่คือการพิจารณาหมวดของกาย นะครับคราวนี้ธาตุทั้งสี่เนี่ยประกอบเป็นกาย สิ่งอวัยวะต่างๆภายในร่างกายทั้งหมดนะครับเราจะพุทธศาสนาให้ ยึด ตา หู จมูกลิ้น กายสัมผัสก่อนนะครับกายสัมผัสคือผิวหนังของเราหรือการสัมผัสต่างๆในร่างกายของเรา ให้มองเห็นตามเป็นจริงก่อนว่า ตา มองเห็นรูป ใช่ไหมครับตาเรามองเห็นรูป หูได้ยิน ใช่ไหมครับหูเราจะได้ยิน หูเราเห็นได้ไหมครับหูเราเห็นไม่ได้ หูเราจะได้ยิน จมูกได้กลิ่น ใช่ไหมครับจมูกเราจะรับรู้กลิ่น จมูกเราจะได้ยินไม่ได้ ลิ้นได้รส ใช่ไหมครับลิ้นได้รสลิ้น จะมองเห็นรูปไม่ได้ กายสัมผัสก็จะรับรู้การสัมผัส แต่ไม่สามารถมองเห็นได้เราใช้กายสัมผัสมองเห็นไม่ได้เราใช้กายสัมผัสได้ยินเสียงไม่ได้ เราใช้กายสัมผัสได้กลิ่นไม่ได้เราใช้กายสัมผัสได้รสไม่ได้ เมื่อเห็นตามจริงว่าอายตนะต่างๆ ไม่สามารถข้ามการมองเห็น หรือการได้ยินจากกันได้ ต้องมองตามตรง ตาเห็นรูปหูได้ยิน จมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายรับรู้การสัมผัส เรียกว่าอายตนะภายใน ของกายนะครับ นี่คือหมวดของกาย ต่อมาผมจะมาวิเคราะห์หมวดของจิต จิต ไม่มีธาตุจิตไม่ใช่ดินไม่ใช่น้ำไม่ใช่ลมไม่ใช่ไฟ จิตคือสัญญาและการปรุงแต่ง อ่าทุกคนอาจจะงงว่าอะไรคือสัญญาอะไรคือการปรุงแต่ง ผมจะวิเคราะห์ฐานกายต่อนะครับกายที่เราวิเคราะห์เมื่อกี้ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจนั้น เป็นอะไรบ้างผมยกตัวอย่างมาตา ร่างกายคือตาเรามองเห็นรูปนะครับ แค่เห็นรูปครั้งแรกที่เรามองเห็นรูปนั้นเนี่ยเราจะไม่รู้ครับว่ารูปนั้นคืออะไร จนกว่าจะเกิดสัญญา จิตเราจะจำสัญญาขึ้นมาผมยกตัวอย่างว่าผมเห็นรูปอยู่ด้านหน้าเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่คนบอกว่ารูปด้านหน้ามันคือสุนัข คือแมว อ๋อผมก็จะจำสัญญาแล้วครับว่าไอ้รูปที่ผมเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าสุนัขนะไอ้รูปที่ผมเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าแมว หรือเสียงที่ได้ยินครั้งแรกจากฐานของกายแล้วได้ยินเสียงเราไม่รู้ว่าเสียงนั้นเป็นอะไรแต่เมื่อสัญญาผูกว่าเสียงนี้นะคือเสียงของพ่อเรา เสียงนี้นะคือเสียงของแม่เราอ๋อสัญญาไปเกิดผูกแล้วว่าเสียงนี้นะคือเสียงของพ่อเราสัญญาไปผูกว่าเสียงนี้นะคือเสียงของแม่เรา เห็นไหมครับจิตไปผูกเป็นสัญญา เมื่อเกิดเป็นสัญญาแล้วนานวันเข้า เกิดการปรุงแต่งต่อ คืออะไรเช่น ตาเรามองเห็นสุนัขตัวนี้ สัญญาบอกว่าเป็นสุนัขนะครับ เสร็จปุ๊บ เมื่อการปรุงแต่งต่อเราชอบสุนัขตัวนี้จังเลย เห็นไหมครับเราไม่ชอบสุนัขตัวนี้จังเลยหรือเราเห็นมันแล้วก็เฉยๆเห็นไหม กายทำไม่ได้กายจะมองให้ได้เห็นแต่ภาพใช่ไหมครับสัญญาแค่รู้ว่าเขาคือสุนัขแต่จิตปรุงแต่งต่ออีกว่าเราชอบไม่ชอบหรือเฉยๆกับมัน ยกตัวอย่างของเสียง อีกอันหนึ่งนะครับหู อายตนะภายในร่างกายเราได้ยินเสียง สัญญาของจิตบอกว่าเสียงนี้คือเสียงของแม่เรานะ อ่าจิตบอกว่าเสียงนี้คือเสียงของแม่ แม่เรียกเราไปกินข้าวตอนที่เราเล่นเกม เรารู้สึกยังไงครับไม่ชอบ ใช่ไหมครับเฉพาะโดยเฉพาะน้องๆวัยรุ่นช่วงนี้ติดเกมกันอยู่เราจะไม่ชอบที่ใครมาตามเราไปตอนเราเล่นเกม เกิดการอะไรขึ้นครับเห็นไหมเกิดการปรุงแต่งของจิตเพิ่มขึ้นจากสัญญาขึ้นไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่ แยกเป็นกายแยกเป็นใจ ชัดเจนไหมครับว่า มันแยกมันทำงานอย่างไร มันเกิดอะไรและไปต่ออย่างไรเกิดจากรูปนะครับเป็นสัญญา และก็เป็นการปรุงแต่งจิต เราไม่สามารถควบคุมมันได้เลยทั้งกายและจิตเราไม่สามารถควบคุมกายได้กายนี้ เกิดขึ้นตั้งอยู่ และต้องดับไปเป็นธรรมดา ทุกคนต้องตาย บังคับบัญชามันไม่ได้ครับเราจะอยู่ชั่วนิรันดร์ไม่ได้เป็นกฎของธรรมชาติ จิตก็เช่นเดียวกันเราไม่สามารถควบคุมจิตของเราได้ เพราะจิตไม่ใช่ของเรา เราไม่สามารถหยุดความทุกข์ณวินาทีนั้นเราจงหยุดความทุกข์เดี๋ยวนี้นะ เราบังคับเขาได้ไหมไม่ได้หรือบังคับให้เขามีความสุขตลอดเวลาเลย คุณจงมีความสุขตลอดเวลา ก็บังคับเขาไม่ได้จิตก็ควบคุมไม่ได้ พุทธศาสนาสอนให้เห็นว่ากายและจิตเนี่ยไม่ใช่ของเรา เราควบคุมเขาไม่ได้เราเป็นเพียงผู้อาศัยกายและจิตนี้ ใช่ไหมครับ เข้าใจนะครับกายและจิตนี้ไม่ใช่ของเรา เมื่อพิจารณาตามจริงว่ากายและจิตนี้ไม่ใช่ของเราจิตก็จะเกิดภาวะ การปล่อยวาง หรือในพุทธศาสนาก็คือว่าเข้าสู่ นิพพาน นั่นเองครับเมื่อเราทิ้งบ่วงของกายและของจิต เราละซึ่งกายและจิตออก หมดพันธนาการ เข้าสู่พระนิพพาน อันนี้ผมพูดง่ายๆนะครับในทางปฏิบัติ จะต้องลึกซึ้งขึ้นไปทีนี้เพียงแต่ว่าสรุปรวมให้คนรุ่นใหม่ ได้เข้าใจพุทธศาสนา ในเวลาอันสั้น ก่อนนะครับส่วน ในพุทธกาล มีพระภิกษุ ท่านหนึ่งกล่าวว่าตรัสถามพระพุทธเจ้าว่า และการเห็นประเภทนี้การเห็นกายตามจริงและจิตตามจริงเนี่ย บ่อยขนาดไหนถึงจะเรียกว่าใช้ได้นะครับพระเจ้าทรงตรัสตอบว่า บ่อยเท่ากับลมหายใจเข้าและออกถึงจะดี เห็นไหมครับแปลว่าอะไรเราต้องมีสติ ในการดูกายดูใจของเราเป็นไปตามเป็นจริง เราแทรกแซงเขาไม่ได้นะครับเพราะเขาไม่ใช่ของเรา แต่เมื่อใดที่เราเห็นกายและเห็นจิตแต่เริ่มทำไม่ดี เราต้องแทรกแซงนะครับไม่งั้นจะเกิดวิบากกรรมส่งต่อยาวเชียวเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น เราควรที่จะทำอะไรครับ มองเห็นกายตามจริงมองเห็นจิตตามจริงจิตนี้ ไม่ใช่ของเรากายนี้ก็ไม่ใช่ของเรา เราไม่ได้ยึดติดอะไรกับโลกนี้ เห็นธรรมเป็นจริงเห็นสุขเห็นทุกข์เห็นความเฉยเฉย เท่านี้ครับคือพื้นฐานของพุทธศาสนา หรือ ฐานของกายหรือฐานของจิตในการวิปัสสนาต่างๆจะมีคำพูดว่าจิตถึงฐานนั่นเองนี่คือที่มาของฐานในการพิจารณา เป็นไงครับคลิปนี้ อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้สนใจในพุทธศาสนาหรือผู้ที่เริ่มปฏิบัติธรรมหรือผู้ที่ เขวไปแล้ว นะครับกลับมาถึงจุดที่เป็นแก่นสารของพุทธศาสนาคือ พุทธองค์ทรงชี้หนทางดับทุกข์ให้เราปฏิบัติตาม นั่นเอง ใครไม่ปฏิบัติไม่ได้นะครับ สุดท้ายอย่าลืม กดไลค์นะครับถ้าชอบคลิปนี้กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดการติดตามของช่องเราในคลิปต่อไป วันนี้ Marut Talk สวัสดีครับ